หาร ตั้งแถวนะครับตั้งแถวเรียงหนึ่ง ครับค่อยทยอยไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับโดยเฉพาะผู้ชายนะครับมาช่วยกันยกนะครับกับข้าวขึ้นไปถวายพระข้างบนนะครับ เอาตั้งแถวเลยนะครับเรียงแถวเลยครับ อ่า เป็นสองแถวนะครับแถวเรียงแถวเรียงหนึ่งนะครับแถวแรกคือส่งกับข้าวไปนะครับเป็นแถวไปครับโอ้โหสวยงามมากครับเอาต่อแถวเลยครับที่อยู่ทางด้าน ปลายแถวตอนนี้ต้นแถวลำเลียงไปแล้วนะครับลำเลียงไปแล้วครับ อันนี้เป็นภาพที่สวยงามนะครับเรามาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับที่จะถวายนะครับ ภัตตาหารให้แก่พระภิกษุสงฆ์นะครับ